พระพันปี องค์จักรพรรดิพระสนม แต่ละตำแหน่งเนี่ยหมายถึงว่าอะไรกัน ก็อื่นฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ จากในอนิเมะเรื่องสืบคดีปริศนาหมอยาตลับโคมแดง ที่ตัวของอนิเมะเนี่ยดำเนินเรื่องในวังหลังของประเทศจีน ผมเชื่อว่าหลายๆคนก็คงจะสงสัยไม่ต่างกัน ว่าตำแหน่งแต่ละตำแหน่งเนี่ยมันมีความหมายว่าอะไรในภาษาปกติ งั้นเรามาเริ่มจากองค์จักรพรรดิถ้าจะให้อธิบายแบบเข้าใจง่ายๆเลย ก็จะประมาณเป็นกษัตริย์ที่อยู่จุดสูงสุดของทุกอย่าง มีตำแหน่งการปกครองก็คือปกครองอาณาจักรใหญ่ทั้งหมด ถ้าให้เทียบกับบริษัทก็จะประมาณ ซี อี โอ ของบริษัท ต่อไปคือพระพันปี ถ้าอธิบายง่ายๆตามตรงเลยก็คือเป็นแม่ของกษัตริย์นั่นแหละ เป็นคนที่เคยเป็นพระมเหสีขององค์จักรพรรดิองค์ก่อน หลังจากที่องค์จักรพรรดิองค์ก่อนจากไป และลูกได้ขึ้นมาตำแหน่งองค์จักรพรรดิตัวของแม่ก็จะกลายเป็นพระพันปีนั่นเอง ตำแหน่งต่อไป ตำแหน่งนี้เรียกได้ว่าในเรื่องเนี่ยถือว่าเด่นมากๆเลยทีเดียว กับตำแหน่งพระสนม ก็คือหญิงที่ได้รับตำแหน่งในฐานะชายาขององค์จักรพรรดิแต่ไม่ได้เป็นถึงระดับจักรพรรดินี ซึ่งปกติแล้วตัวของพระสนมจะถูกแบ่งออกมาเป็นหลายระดับ โดยสี่ระดับสูงสุดที่รองจากตัวของจักรพรรดินีแล้วจะมีดังนี้ครับหนึ่งคือตัวของกุ้ยเฟยเป็นตำแหน่งสูงสุดในกลุ่มของพระสนม ที่มีตำแหน่งรองมาจากตัวของจักรพรรดินี ต่อไปคือเซียนเฟย มีตำแหน่งที่รองมาจากกุ้ยเฟย ตำแหน่งต่อไปคือซูเฟย เป็นตำแหน่งที่มอบให้กับพระสนมที่มีการวางตัวที่ดี ต่อไปคือเต๋อเฟย โดยทั่วไปแล้วตัวขององค์จักรพรรดิจะประทานตำแหน่งนี้ให้แก่พระสนมที่ได้รับความเคารพและมีการประพฤติตัวที่ดี เรียกได้ว่าขนาดผมอ่านเองยังเข้าใจยากเลย เพราะฉะนั้นแล้วก็เลยไม่แปลกว่าหลายๆคนทำไมถึงยังสงสัยกันอยู่ นั่นแหละครับก็เลยเป็นสาเหตุว่าทำไมผมถึงบอกว่า